สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมษ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ราหูจะย้ายออกจากลัคนาแล้วนะคะ เข้าสู่ภพวินาศ หลังจากราหูย้ายออกจากลัคนาแล้ว อะไรที่มันเคยปั่นป่วน เคยยุ่งเหยิงวุ่นวาย อะไรที่เคยแก้ยาก เคลียร์ยาก หลังจากราหูย้ายออกไปแล้ว ก็จะค่อยๆกลับเข้าที่เข้าทางนะคะ จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เบาขึ้น ง่ายขึ้น ราบรื่นมากขึ้น ถามว่าดีขึ้นไหม แน่นอนว่าดีขึ้นค่ะ โชคดีขึ้นด้วย แต่ก็จะดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปหน่อยนะคะ จะไม่ได้รวดเร็วทันใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่จรทับลัคนายังคงเดินพักหรือเดินถอยหลัง จนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมปี หกเจ็ด หลังจากราหูย้ายออกไปแล้ว ก็จะมีผลดีในเรื่องของการงานการเงินนะคะ การงานก็จะมีความนิ่งขึ้น มีความแน่นอนมากขึ้น งานที่เคยคุยยากจบยาก งานที่เคยเจอโรคเลื่อน ล่าช้ามีความคลาดเคลื่อนบ้าง ก็จะดีขึ้น คุยกันง่ายขึ้น จบได้ง่ายมากขึ้น การเงินก็จะดีขึ้นด้วย เงินเข้ามากขึ้นนะคะ ลาภทรัพย์ก็ดีขึ้น รั่วไหลน้อยลง ช่วงปลายปีเดือนพฤศจิกาถึงธันวาหกหก ดาวเกตจรเข้าภพกดุมภะหรือภพการเงิน ก็จะทำให้มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ มีโอกาสได้ลาภได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดคิด งานเก่าโครงการเก่าที่เคยทำเอาไว้ การงานที่เคยลงทุนลงแรงไปก็จะส่งผลดีผลิดอกออกผลเป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสได้กำไรเข้าเป้าหรืออาจจะทะลุเป้าเลยก็ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสได้ข่าวดีจากต่างถิ่นต่างแดน คนที่ติดต่อการงานกับต่างถิ่นต่างแดนช่วงโค้งสุดท้ายของปี หกหก จะมีผลตอบแทนที่ดีมากเลยล่ะค่ะ ก็จะมีผลตอบรับมีผลตอบแทนที่ดีนะคะ ราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะ และตอนนี้ในภพลาภะก็มีดาวเสาร์ดาวคู่มิตรที่เป็นเจ้าเรือนกัมมะจรอยู่นะคะ เวลาจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ มีการร่วมมือร่วมหุ้นลงทุนกัน ก็ขอให้รอบคอบสักหน่อย พึงระวังเอาไว้ มีสติไว้ อย่าละโมบ เดี๋ยวจะได้ไม่คุ้มเสียเอานะคะ ราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความลุ่มหลง จรเข้าภพวินาศมันก็จะมีเรื่องที่ต้องระวังอยู่ด้วย ภพวินาศนี่หมายถึงความลึกลับซับซ้อนปิดบังซ่อนเร้น ถูกจองจำขาดอิสรภาพ ในเมื่อมีราหูที่เป็นเจ้าเรือนลาภะย้ายเข้ามาอยู่ เวลาจะทำอะไรก็ขอให้อยู่ในทำนองคลองธรรมนะคะ หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่โคจร หลีกเลี่ยงเรื่องที่มันสุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายและศีลธรรม แล้วก็ธุรกิจสีเทาก็ขอให้เลี่ยงเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้จะทำให้มีเรื่องยุ่งยาก เป็นเรื่องเป็นความตามมาได้ แล้วก็ขอให้ระวังจะมีปัญหาจากเพศตรงข้าม ระวังเรื่องของการถูกหลอก ถูกโกง ถูกฉ้อโกง ระวังพวกมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักก็ขอให้ระวังเรื่องของมือที่สามเอาไว้บ้าง ก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ ก่อนจากกันไปก็ขอให้คนลัคนาราศีเมษมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ